มีผู้อธิบายอารมณ์นะ บอกว่าพระอาจารย์ครับวันนี้ผมภาวนาเห็นสถานที่ที่นั่งภาวนาอยู่ ตกใจนึกว่า เผลอลืมตา จึงได้ตั้งสติจะหลับตาลงแต่ปรากฏว่าตัวเองหลับอยู่ พอรู้ตัวก็มืดเหมือนเดิมและไม่เห็นอีกเลยครับ นี่เป็นการอธิบาย ไอ้ที่ว่าเรานั่งภาวนาแล้วสติสมาธิของเราคงจะได้ระดับหนึ่งคงจะได้ดี นะมันก็เลยเห็นนิมิต พอมันละสงบละเอียดเข้าไประดับหนึ่งมันก็เห็นนิมิต นะแต่ก็นี่ว่านิมิตที่เห็นเนี่ยนะ มันเกิดที่เรียกว่าเห็นเป็นปัจจุบันอารมณ์เหมือนกับตอนที่เรากำของกำนอนตอนที่เรานั่งอยู่มันก็บอกว่าตกใจนึกว่าเผลอลืมตา คือสติมันเข้าไป นะแต่ว่านี้เราจึงดึงสติ กลับมาจะหลับตาลง คือในนิมิตนะ ในนิมิตนี่เห็นนะตัวตกใจนึกว่าตัวเองเผลอลืมตาคือตา แล้วก็ ตั้งสติจะหลับตาลง ในนิมิตเนี่ยก็ตั้งสติจะหลับตาลงแต่ว่าตัวเองหลับอยู่ แล้วก็ตัวเองกำลังนั่งสมาธิอยู่หลับตาอยู่พอรู้สึกตัวก็เหมือนเดิม ก็มืด นะเหมือนเดิมก็ใช่แล้วเราหลับตาเรามาถึงกายนอกแล้วมาถึงตัวนอกแล้ว มันก็คนเราหลับตามันก็ต้องมืดแหละ แต่ถ้าเราเข้าไปอยู่ในตัวในมันก็ละเอียดถ้าเรามีสติดีเราก็เห็นชัดเจนตามความเป็นจริง แต่ถ้าสติเราน้อยมันก็จะเป็นการฝันซะมากกว่าเป็นนิมิตที่หลอกลวงเชื่อถือไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นนี่ อย่าไปสนใจอะไรมันมากเลยก็เลยตอบไปบอกว่า มันจะเห็นก็ช่างมันเป็นนิมิตสัญญามีสติบ้างมากบ้างน้อยบ้าง อย่าทิ้งหลักสติสัมปชัญญะเป็นใช้ได้คือสติปัฏฐานสี่ เรื่อง นะเวทนาสัญญาสังขารเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จะเห็นจริงมันก็เป็นไรเห็นจริงมันก็ไม่เที่ยง เห็นหลอกลวงมันก็ไม่เที่ยงพอสติเราดีมันก็เห็นคมชัดเห็นธรรมตามความเป็นจริงหน่อย ถ้าเราอยู่ในส่วนละเอียดเราก็เห็นส่วนละเอียดถ้าเราอยู่ในทรงอารมณ์ในส่วนละเอียดมากๆแต่ถ้าเราอยู่ในส่วนหยาบเราก็เห็นส่วนหยาบเราตานอกเราดูเนี่ยเราก็เห็นอะไรแต่ถ้าตาเราไม่ค่อยดีเราก็มองอะไรเบลอๆเหมือนอายุมากแล้วเงี้ย แต่เราฝึกสติดีๆสติสัมปชัญญะดีๆสติดีๆเข้าไปสู่ส่วนละเอียดทรงอารมณ์ละเอียดดีๆสะอาดสว่างสงบดีเราก็เห็นอะไรถ้าสติมันดีเราก็เห็นตามความเป็นจริง แล้วถ้าสติไม่ดีเนี่ยการเห็นนี่ก็เห็นเนื่องจากนิมิตสัญญาไง จริงบ้างไม่จริงบ้างเพราะฉะนั้นเราจะไปสนใจเรื่องภายในภายนอก อะไรมากเราสนใจเรื่อง นะเบนมาที่สติตรงสัมปชัญญะดีกว่ามันจะได้ละอุปทานเข้าสู่ นะเส้นทางของมหาสติปัฏฐานสู่สติปัฏฐานสี่จะดีที่สุด นะเกิดมาแล้วอย่าให้เสียชาติเกิด เพราะการเจริญแค่สมถะภาวนานี่ใครก็เจริญได้ นะเป็นปุถุชนนะ จะให้ถึงรู้จักตัววิปัสสนาเห็นรูปนามเกิดดับเนี่ยให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเลย แล้วก็ ฝึกสติสมัยเบนนิสัยสมัยให้มีสติสัมปชัญญะในการทำลายการยึดมั่นถือมั่นที่ทิ้งไป และเดินทางให้ตรงสู่สติสัมปชัญญะไปเรื่อยจนกว่าจะถึงนิพพานอันนี้ดีที่สุด